สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลส่งต่อภาพเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโซเชียลต่างก็ส่งต่อภาพเป็นจำนวนมากสำหรับภาพที่เห็นแล้วต้องรู้สึกเศร้าใจภาพแบบนี้จะมีให้เห็นกันบ่อยๆทุกปีสำหรับวันหยุดยาวหรือเทศกาลต่างๆที่หลายๆคนคงต้องกลับบ้านไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดและเมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับมาทำงานแทบก้าวขาไม่ออกเมื่อเห็นภาพของคนเป็นแม่และเพจสหายโพธิ์ดำได้โพสต์ข้อความระบุว่าจำไว้นะในโลกนี้ไม่มีใครหวังดีกับคุณเท่ากับแม่ของคุณซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปก็มีผู้คนมากมายเข้ามาคอมเมนต์เช่นจะสุขจะทุกข์เราจะดีหรือแย่ก็มีแม่ที่อยู่ข้างๆเสมอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนเราจะคิดถึงแม่เมื่อคราวตกทุกข์ลำบากใช่ไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงที่สุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า แม่คือคนที่ยืนเคียงข้างเราสุดๆแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจะร้องไห้ค่ะแอดกลับบ้านแล้วไม่อยากกลับกรุงเทพเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านึกถึงตอนเรากลับบ้านแล้วจะกลับขึ้นมาทำงานคิดถึงแม่สุดๆขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ